ยายจ๋าก็เลยกระตุ้นตรงนี้ อย่านิ่งนอนใจอย่าเป็นของตาย เหนื่อยสุดหัวใจกับการเริ่มต้นใหม่ในต่างแดนคำนี้เป็นคำของน้องเมียฝรั่งมือใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพูดคุยชีวิตในต่างแดนกับน้องที่เพิ่งมาอยู่ใหม่ปีกว่าๆนะคะ ที่ยายจ๋าได้พูดคุยด้วยหลังบ้าน ขอบคุณนะที่อนุญาตนะคะ ที่ได้มาพูดคุยแล้วได้เอาวิดีโอยายจ๋าไป เรียบเรียงหรือว่าไป adapt เพื่อที่จะฝึกใช้กับตัวเองนะคะเนาะน้องเขาเล่าสู่กันฟังว่า1ปีกว่าๆช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่แย่ด้วยแหละนะเข้าใจบอกว่าต้องเข้มแข็ง ปีกว่าๆช่วงโควิด ปีที่แล้วก็อยู่แต่กับสามีงานวัดก็ไม่มีนะคะแล้วยายจ๋าก็เป็นคนแรกที่อยู่ในเบลเยียมได้คุยกันแกว่างั้นดีใจมากๆก็ขอเป็นกำลังใจให้กันตลอดไปเนาะ ทีนี้ หลายเรื่องราวนะคะทำนองกับสามีสามีก็อ้างอันนี้เข้าใจนะช่วงโควิดเนาะ ว่างานวัดก็ไม่มีเธอจะไปไหนนั่นนี่คนไทยที่เนี่ยอย่าไปสนใจมากอย่าไปฟังมากนะ ชีวิตเราอ่ะเธอมาเพื่อฉัน ฉันรักเธอเธอรักฉันฉันดูแลเธอเธอดูแลฉันแค่นั้นพออย่าไปสนใจอะไรมากมายน้องเขาก็เงียบนิ่งเนาะแต่น้องเขาก็โชว์ YouTube ของยายจ๋านะคะให้แฟนฟังยายจ๋าก็เลยพูดไปว่าการที่ยายจ๋าพูดเกี่ยวกับเรื่อง ชีวิตในต่างแดนเราไม่จำเป็นต้องแปลให้เขาฟังนะคะเหตุผลเพราะว่าบางครั้งเขาอาจจะมอง ว่าเราอะ เชื่อ หรือว่าเอาคำพูดของเรา ไปพูดกับเขาเขาจะไม่ชอบยายจ๋าก็พูดอย่างนี้เนาะพยายามที่จะ พูดเพราะประหลอดถามในแบบของเรา การดูทีวีดู YouTube สามียายจ๋ามองว่าสามีเขาไม่เข้าใจหรอกคือหนึ่งแก้เหงา เมียยังไม่มีเพื่อนเหมือนดูหนังดูทีวีใช่ไหมพยายามอย่าเอ่ยเด็ดขาดว่าผู้หญิงคนนี้พูดนั่นพูดนี่ เพราะนั่นจะเป็นการปิดทางนะของตัวเอง เนาะ ของตัวเองนะคะว่า เรารู้มากปั๊บเนี่ยบางคนเนี่ยฝรั่งเนี่ยไม่อยากให้เมียรู้มากเรารู้มากปั๊บเนี่ยเขาจะรังเกียจเขาจะเป็นไม่พอใจในทันทีแต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้ฟังได้คุยจากเรื่องราวเพื่อนพี่เราต้องมาวางแผนที่จะพูด adapt เป็นแนวของเราอย่าเอ่ยว่าคนนั้นพูดอย่างนี้คนนี้พูดอย่างนั้นโดยเด็ดขาดนะอันนี้ก็เป็นคำพูดที่ยายจ๋าคุยกับน้องน้องก็บอกโอเคเข้าใจแต่ว่านั่งดูยายจ๋า เขาก็ถามนะว่ายายจ๋าพูดเรื่องอะไร ก็ แล้วทีนี้น้องเขาก็บอกว่าเรื่อยเปื่อยก็เรื่องชีวิตต่างแดนการทำงานนั่นนี่ อะไรอย่างนี้นะคะนี่คือหนึ่งสิ่ง เพราะบางสิ่งบางอย่างที่เรามองแล้วไม่ควรพูดจะดีกว่าเหมือนยายจ๋ามีเพื่อนทุก อาชีพนะ สามียายจ๋าไม่รู้หรอก เหมือนยายจ๋าไปเที่ยวหรือเพื่อนมาพูดในสิ่งที่ไม่ดี เราจะพูดให้สามีรู้เพื่อเขาเกลียดเพื่อนหรือเขาอาจจะว่าย้อนมาหาเรา ในเมื่อเขาไม่ดีแล้วเรายังคบ ในมุมที่เราพูดให้สามีฟังเนี่ยมันจะเป็นดาบสองคมนะคะเรายังคบ แล้วตัวเราล่ะ เวลาเขาเดือดหรือเขาโกรธขึ้นมาหรือบางครั้งเขาไม่พอใจขึ้นมา กลัวเพื่อนที่จะลากออกไปอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ย เขาจะว่าเราไหมจงคิดถึงข้อนี้ก่อนที่จะตำหนิเพื่อนหรือเอ่ย เรื่องไม่ดีของเพื่อนให้สามีฟังนะคะอันนี้เนาะอันนี้ก็คือ มันไม่ผิดนะคะถ้ามันเป็น อิสระมันเป็นสิทธิ์ของทุกๆคนแต่สำหรับตัวยายจ๋าเพื่อนถ้าเราคิดจะคบนะคะไม่ว่าเขาเป็นอะไรเราก็ต้อง เขาเรียกว่า สิทธิ์ของเขาอะเพื่อนก็แค่เพื่อนในส่วนแค่เรารักกันก็พอ ใช่ไหมส่วนที่เขาจะทำอะไรมันเรื่องของเขา คนเรามันมีสิ่งหนึ่งคือคนอื่นอาจจะมองว่าเขาไม่ดีแต่เขามีส่วนดีกับเรา เพื่อนการเข้ามาคุยในต่างแดนเพียงแค่ได้ให้กำลังใจกันให้พลังกันแค่นั้นพอพี่น้องจ๋า1อาชีพ2การทำงานหรือการเลือกชีวิต มันเป็นสิทธิ์ของแต่ละคนอันนี้คือความคิดของยายจ๋านะคะทำไมยายจ๋าถึงมีเพื่อนเยอะมีเพื่อนทุกอาชีพ เพราะยายจ๋าไม่ได้ไปใส่ใจตรงนั้น และก็ไม่เคยตำหนิตินะเพียงแค่เตือนเพียงแค่ห่วง ระวังนะดูแลตัวเองนะ หลายคนถามมาว่ายายจ๋าไม่รังเกียจพี่เหรอ คำนี้จะไม่ออกจากใจยายจ๋าบอกจะรังเกียจทำไมเพราะทุกคนสิทธิและเลือกแตกต่างกัน คนละแนวทางคนละความคิดเราคบกันคุยกันเพียงแค่เข้าใจ เพียงแค่เราให้กำลังใจกันแค่นี้เองในต่างแดนเพราะทุกคนก็ต้องสู้เพื่อตัวเองทั้งนั้น นะอันเนี้ยเป็นจุดหนึ่งที่บอกน้องเขาเนาะน้องเขาก็ดีใจมากๆก็ทีเนี้ยเนี่ยพยายามหาความรู้ให้กับตัวเองช่วงโปรโมชั่น 1 สามียังส่งเงินบ้านนะคะ 2 อยู่ในช่วงที่เราจะทำยังไงนะคะให้เขาเข้าใจเรามากขึ้นอย่าพยายามผลักดันเพื่อที่จะให้เราเอาใจเขาจนเขาไม่เห็นค่าของเรานะคะความรักเนาะ ความรักจะอยู่อย่างมีค่าเขาก็ต้องเห็นค่าเราเราก็ต้องเห็นค่าเขามีการขอบคุณซึ่งกันและกันนะ เป็นการแชร์ชีวิตจริงไม่ใช่พอเราแต่งงานมาเรากลัวเขาไม่รักกลัวเขาไม่ให้ทำทุกอย่างสุดท้ายแล้วมาบอกตัวเองว่าเป็นทาสฝรั่ง อันเนี้ยมันต้องย้อนถามตัวเองเลยว่า เราทำยังไงถึงต้องกลายเป็นทาสผัวนะคะพูดจริงๆ ต้องย้อนถามตัวเองนะเราทำยังไง คุณค่าที่เขารักเราทีแรกมันถึงหายไป เราทำยังไงนะคะ ทำให้เขาเหยียดเราได้ สำหรับผัวเนี่ยจริงๆนะเพราะว่าผัวเนี่ยนะอย่าลืมนะก่อนที่เขาจะยอมเสียค่าแต่งงานกระดาษหรือทุกสิ่งทุกอย่างรับผิดชอบเรามาเนี่ย ถามจริงเถอะคนไทยเนี่ยพูดตรงๆถ้าไม่ได้อะไรเลยเนี่ยจะมาไหม อ่ะยายจ๋าพูดตรงๆเลยนะ ถึงไม่ได้น้อย ไม่ได้มากเราก็ต้องได้ในส่วนที่เราอยากได้เราถึงกล้าเสี่ยงที่จะมา เข้าใจไหมอะคำเนี้ย ตัวยายจ๋าเองก่อนมานะคะก็ไม่ใช่ว่าไม่ได้ได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการถึงคนอื่นบอกว่าเฮ้ยแค่นั้นเองแต่เราพอใจ ถูกไหม เราถึงได้ก้าวมาเพราะฉะนั้นอย่าลืมว่าฝรั่งอ่ะพอเขาเป็นรักเรายิ่งไปรักที่เมืองไทยนะ อยากเอาเมียมาอยู่ด้วยเนี่ยเขายอมเสียเวลา เสียค่ากระดาษวิ่งเต้นเรื่องกระดาษมันไม่ใช่ง่ายเพราะฉะนั้นสิทธิตรงนั้นนะคะความรู้สึกตรงนั้นที่เขารักเขาหลงยอมทุกอย่างนะ รักษามันไว้ เพราะตอนนั้นน่ะเราอยู่เหนือฝรั่งนะพี่น้องจ๋า เราอยู่เหนือฝรั่งเขาวิ่งเต้นเขายอมเสียค่าตั๋วเพื่อไปหาเราเพื่อเอาเรามาแต่ทีเนี้ยคนไทยเราจะเขาเรียกว่าความดีความรู้สึกว่าขอบคุณในสิ่งที่ได้จากเขามา ทีเนี้ยก็มาตอบแทนด้วยการเอาใจยอมทุกอย่างฟังทุกเรื่อง สุดท้ายคุณค่าของตัวเองก็หายไป ด้วยการกระทำของเราเองทีนี้พอนานเข้านานเข้าฝรั่งก็เคยตัว พอฝรั่งเคยตัวแล้วจะไปเปลี่ยนแปลงเขายาก เพราะฉะนั้นยายจ๋า ย้ำเสมอนะคะการที่เราพูดสิ่งที่เราเป็น สิ่งนิสัยของเราหรือว่าเราอยู่เป็นตัวตนของเราแล้วเขายอมรับเราได้ ปากร้ายรักทั้งที่ปากร้าย ขี้บ่นรักทั้งที่ขี้บ่น เราจะมีความสุขกว่าไหมแต่ทีเนี้ยพอเราอยู่กับเขาแล้วปั๊บโอเคเรารู้สึกว่าเราได้ข้อดีจากเขาเราก็ต้องลบข้อเสียของเราบ้างแบ่งแชร์ใช่ไหมให้เกียรติเขาให้เกียรติเรา นี่คือหัวใจที่จะทำให้เรามีความสุข รู้จักเก็บรู้จักแบ่งรู้จักได้ในคำพูดและคำสัญญา ในสิ่งที่เขาให้เราตั้งแต่แรกแต่ทีนี้ พอเราอยู่ปั๊บใน1ปีกว่า2ปีถ้าเราขยับขยาย1เพิ่มเติมความรู้2คำพูดหยอกล้อแย่อยากทำงานนะนั่นนี่ฉันจะได้ช่วยเธอถึงแม้เขาจะไม่ให้เราทำหรือเราไม่ได้ทำมันก็เป็นเทคนิคการหลอกล่อให้สามีรู้สึกดีกับตัวเราไหมอ่ะ ยายจ๋าก็เลยกระตุ้นตรงนี้อย่านิ่งนอนใจอย่าเป็นของตาย นะคะอย่าทำให้เขาเห็นว่าเราเป็นคนเกียจค้านอย่าทำให้เขาเห็นแค่เราอยากได้ของเขาเพียงอย่างเดียว อย่าให้เขารู้สึกว่าเราเป็นภาระ ถ้าเราจะมีพลังนะถ้าเราที่จะอยู่ให้เห็นคุณค่า เราจะต้องมีความตื่นเต้นให้กับสามี หนึ่งสิ่งสำคัญล่ะการที่เรากระตุ้นว่าเนาะฉันจะเรียนหนังสือนะฉันอยากทำงานนะฉันอยากมีรายได้เพื่อที่จะช่วยครอบครัวเพื่อที่จะแบ่งปัน การใช้จ่ายของเธออันนี้ยายจ๋าว่าฝรั่งปลื้มบางคนเขามีเงินมีทองใช่ไหมเขาก็ยอมรับเขาบอกที่รักเขาก็จะรู้สึกดีกับเราเป็นแรงกระตุ้นให้เขารู้สึกว่าเมียฉันไม่ได้คิดที่จะให้ฉันรับผิดชอบตลอดชีวิต นะเขาก็จะมีความรู้สึกดีกับเราถ้าเขาไม่อยากให้เราทำจริงๆเขาก็จะวางแผนทีเนี้ยการแย่เหมือนเรื่องราวว่าเนี่ยมาอยู่ที่นี่นะฉันไม่มีเงินติดมือเลยนั่นนี่เราก็ยังมีการพูดเล่นพูดแย่พูดหยอกพูดลองใจผัวได้ในมุมของเรา นะ ไม่ใช่แค่ว่าไม่เป็นไรเขาซื้อให้ทุกอย่างไม่เป็นไรอยู่นี่ฉันไม่ได้ใช้อะไรไม่เป็นไรเนาะไปไหนเขาก็จ่ายตังในมือไม่มีเลยแต่ถ้าพอเกิดปัญหา ของชีวิตเราหรือทางครอบครัวของเรานะคะนอกเหนือจากภาระที่สามีส่งให้ทุกเดือนเนี่ย เราจะเศร้าที่สุดนั่นคือความจริง เพราะฉะนั้นถ้าเรามีส่วนที่อยู่กับเราเราทำอะไรคืออิสระยิ่งถ้าสามีบอกว่านี่นะเธออยู่นี่เธอฉันให้เธอ200กับข้าวกับปลาไปซื้อด้วยกันเผื่อเธออยากได้อะไรเราก็ยังมีเซฟเก็บให้กับเรา เธอจะทำอะไรเธอจะใช้อันเนี้ยไม่ยุ่งมันก็ยังเป็นส่วนตัวที่เราเอาเข้ามาอยู่ในกระเป๋าถ้าเกิดช็อตหรือเกิดอะไรขึ้นกับพ่อแม่อย่างน้อยเราก็สะสมตรงนี้ไว้ตุนช่วยถูกไหม หรือเอาไว้ให้กับตัวเอง มันจะมีพลังมากกว่าอย่าคิดว่าผัวรวยผัวให้ได้นะคะเงินอยู่กับผัวอยู่ในกระเป๋าเขาเราจะอุ่นใจได้ยังไง ช่วงในโปรโมชั่นโอเค3ปี4ปี5ปีแรกแสนสุขแสนมีความสุข อยู่สบายสวยงามนะคะยังรักหวานแหวว แล้วลองย้อนมองซิว่าเขาจะให้เราได้นานขนาดไหน เราจะโชคดีขนาดนั้นไหมเราจะมีแรงกระตุ้นมัดใจเขาไว้ขนาดนั้นไหมสิ่งเหล่านี้นะคะมันจะเกิดขึ้นด้วยตัวของเราเองเนาะ การที่เราจะไปฟังคนนั้นคนนี้ แล้วเอาคำพูดเหล่านั้นมาเปรียบเทียบแล้วบอกไปโดยตรงว่าผู้หญิงคนนี้พูดอย่างนี้นะอย่างนั้นพูดอย่างนั้นนะอันเนี้ยพังนะเขาจะบอกว่าเราไม่มีหัวคิด จะบอกว่าเธอ ไม่เขาเรียกว่าคิดเองไม่เป็นเหรอประมาณนั้นมันยิ่งจะทำให้สามีรู้สึกแย่ เพราะฉะนั้นเราต้องเอาพลังนะคะยายจ๋าก็อยากให้ทุกคนมีความสุขเนาะยายจ๋าก็ ที่ได้คุยกับน้องก็บอกน้องไปแบบนี้เลยนะคะวางตัวเองให้ดีลุกขึ้นมาสร้างคุณค่าให้เขาเห็น สร้างความตื่นเต้นให้เขารู้ ว่าเราไม่ได้อยู่เพื่อที่ต้องการขออย่างเดียว นะคะมันเป็นเทคนิคยายจ๋าว่าไม่ได้ทำให้ร้ายแรงแต่ต้องรู้จักการ ปลอบสามีหรือการดึงดูดให้เขาเข้าใจเราให้ได้มากที่สุด มากกว่าที่เราจะเอาใจเขาหรือตามใจเขาจนเราไร้ค่านะคะ ฝรั่งใหม่ๆอาจจะดีเห็นเมียตามใจหรือว่าชอบหรือว่า เขาเรียกว่าได้ทุกอย่างอุ้ยเมียฉันเรียบร้อยราบเรียบ แต่สุดท้ายมันจะไม่มีรสชาติชีวิตนะ แต่สุดท้ายเขาจะเหยียดเรานะคะ แต่สุดท้ายเขาจะไม่เห็นคุณค่าของเรา เพราะเขาอยู่เหนือกว่าเรา เนาะสิ่งเหล่านี้จะไม่เกิดนะคะ ถ้าเราวางแผนให้กับตัวเองให้ดี สิ่งเหล่านี้มันจะไม่มี กับเราเนาะถ้าเรารู้จักโต้ตอบในเทคนิคที่เรารู้นิสัยเขาเหมือนเขารู้เราเรารู้เขาอยู่ในปริมาณกลาง เขายอมรับข้อเสียของเรา เรายอมรับข้อเสียของเขา เราย่อมมีความสุข เราย่อม มีคุณค่ามากกว่านะคะ กับการที่เรามาอยู่ต่างแดน 1 งานนะคะ 2 เงินที่เราเก็บไว้ให้กับตัวเอง 3 ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เราก็ยังมีพลังที่จะก้าวหน้า เดินหน้าสู้ต่อไป นะคะ ไม่ได้แข็ง ไม่ได้เก่งจนกลาง เราจะต้องมีมายาหญิง เราจะต้องมีเทคนิคที่จะทำให้สามีเข้าใจ เพราะยายจ๋าเชื่อเลยทุกคนจะคิดว่าถ้าเรารู้จักอ้อนนะคะ เรามาอยู่ตรงนี้เราคนเดียวมาเพื่อเขา อย่าแข็งจนทำให้เขารู้สึกว่าเราเก่ง จนเกินไป นะ เอาเวลาพอดีให้เขาได้เอาใจ ให้เขาได้เห็น สิ่งดีของเราให้เห็นการตื่นเต้นให้เห็นในสิ่งที่เราอยากช่วย อยากให้อยากได้แล้วอยากยืนหยัดอยู่กับเขาตลอดไป มันอยู่ที่ปากเรานะคะเนาะท่องสิ่งดีเข้าไว้ ส่งออกไปความรักมันจะผูกมัดเราทั้งคู่อยู่กันยาวนะคะ ความดีมันจะเป็นยาใจที่ทำให้เรามีพลังรักษาครอบครัวไว้นะคะ คุณค่าอย่าให้หายเนาะแล้วเราจะมีคุณค่ากับคนที่เรารักด้วยสิ่งที่เราทำนะคะ คลิปนี้ยายจ๋าก็ขอฝากไว้แค่นี้ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรงนะคะ ขอให้สมหวังทุกประการนะคะ และขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์เนาะ ขอบคุณทุกๆเรื่องราวที่ให้ยายจ๋าได้มาพูดคุยต่อยอดในทุกๆวันนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ